เฮาเฮ็ดวันที่ เฮาตอนวันที่ใดฮะ วันที่เก้าบ่ เฮาตอนวันที่เก้า มื้อนี้วันที่ สิบเก้า
สิบหนึ่ง
สิบมื้อพอดีติ มาเอากีบออกพี่น้องกันบ่มาแกะกีบออกใส่ดูเบิ่งตัวว่ามันติดบ่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆดู ยกเบิ่งนี่มันจะติดกันมอง มองที่ว่าบักอือกับบักแตงเห็นไหมติดกันเดี๋ยวเด้บัดที่นี่เฮาเอาออก มันจะติดกันคักจ้ะ เฮาก็สิแกะกีบออกให้มันพี่น้องบัดนี้ นี่เราสิแกะกีบออกสิตัวนี้มันก็สิเป็นจังซี่ หางตัวก็บ่ทันติดเด้แต่ว่าก็สิเอากีบคาไว้ มันก็สิแกะให้เบิ่งตัวนี้ ติดบ่เออคันติดสิจังซี่พี่น้องหางตัวก็บ่ติดเฮาก็สิเอาไว้ก่อนแม่จ้ะ นี่เฮาก็สิเอาไว้ก่อนเก็บนี่ เฮาก็สิหนีบไว้ก่อนบ่ทันได้รื้อออก เฮาสิเก็บออกให้มันให้มันสร้างตัวมันได้บัดทีนี้ จ้ะ แกะจนแล้วเด้อจ้ะนี่งามๆเบิ่งพี่น้องงามบ่ยอดมันซื่นพอๆแผ่ๆดีดี อือบักแตง แตงกับบักอือใส่กันเป็นแม่มันก็สิได้ตัดหมดปีบัดนี้หกเจ็ดเดือนพุ่นละ คันบ่ขาง่ายก็ตัดเดือน สามบ่ เดือนกุมภา ประมาณสิบห้าสิบหกติกุมภาติ
มีความขึ้น ร้านว่า
เราแต่ถึงเรามาติ
มันขึ้นเลยเด้บ่
ติ
ทำเตียง
อืม
ทำแบบนี้ เรียกว่า
บอกข้อมูลแล้วนะ เนี่ยพี่น้อง
ที่ว่ามันจะคน เกี่ยว
อืมพี่น้องเฮาสิจังซี่ เฮาสิเอากิ๊บออกหมดทุกตัวเฮาก็มันก็สิตั้งตัวได้บักแตง ก็สินั่นบัดทีนี้เพิ่น นี่เฮาสิมาค่อยสิมาเอาใบนี่ออกพี่น้องใบใบคาบบักสะแม่นนี่กับใบบักอือออกจ้าบัดนี้ มันก็สิ งามไว้เฮาก็สิได้ปลูก ก็สิเฮ็ดง่ายยามแต่งในเฮาก็บ่ได้แต่งอิหยังหลายจังซี่นะ เนาะเอาไปเฮ็ดเด้อบ้านเฮาไผอยากเฮ็ดก็ได้ดีอยู่เดะ แม่นว่าใส่บักแตงก็บักแตงกวาก็สิได้อยู่เดะเนาะ แบบมันสิบ่ได้ตายง่ายนะเฮาสิได้หมากมันตลอดคิดว่าว่าคิดเอาเองเจ้าของได้นี่บ่ได้นั่น กีบมันเฮาก็สิเลือกเอาพี่น้องตัวใดมันติดก็ตั้งทะเลได้ดี ติดตาก็บ่ติดยากดอกเฮาก็สิบ้านเฮาก็เฮ็ดเป็นคือกันละคนเพิ่นนั่น ได้คือกัน งามบ่พี่น้อง เอากีบออกหมดนี่มื้อนี้มึงดูมึงดูจ้า แม่นหมดนี่ให้เราแตะออกหมดแล้วมื้อนี้ ใส่สวยพอดี ใส่ข้าวสวยพอดีจ้า
สองหมื่นกว่าต้น
มานำกันเด้อพี่น้องมาซอยยายนุชเด้องามงามมันซ่อนยอดมันเนี่ยขาวจนผ่านดีดี จ้ะพี่น้องทั้งฮ้อนจะได้เอามั่งขึ้นอยู่เลยเนาะเอาขึ้นมามั่งเอาขึ้นอยู่ดอกฮ้อนตัวนี้ ฝนตกจะบ่หนาวแล้วมื้อนี้ฝนตกบ่หนาว ฮ้อน เลยล่ะ คันฝนตกมันฝนเศร้าเด้อพี่น้องพี่น้องเอ้ยบ้านเย็นปานว่าอีหยังนี่จ้ะ จ้ะมาพี่น้องเบิ่งน้ำกันนี่เราสิให้ได้เบิ่ง ออกแล้วติดดีอยู่พี่น้องติดติดนั่นอยู่ งามดีอยู่ จ้ะ มาน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อกำลังใจเย็นนุชเด้อค่ะฝากติดตามกดแชร์กดไลค์แน่ ยายนุชอีสานล่ะเนาะจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งบัดยายนุชเฮ็ดแล้วยายนุชให้เบิ่งความงาม ปลูกติ
เวลามือกับแก้ครับ
ยิบที่เฮาเอาออกจากนั่นพี่น้องเว้ย เราจะไปเก็บไปดังกัน ที่เฮาแค่เจ้าเปียง ถ้าสิบอกเขาไปเบิ่งอยู่ดอกเคยก็จะเราเรียนไว้ พอเราเอาบันไดมานะ สามกะตาพอดี สามตะกร้า เปียก หลายเด้อ มันก็สิสดชื่นดีค่ะซะแม่ จ้ะ นี่เฮาเอากิ๊บออกแล้วพี่น้องติดแล้วเด้เนี่ย อืม บ่เห็นโนสิให้เบิ่ง นี่ติดกันแล้วบักอือ นี่บักอือ บักอือ บักอือกับบักซะแม่พี่น้อง มันเป็นแม่กันติดวันนี้ได้อันนี้จักสามใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าใบหกใบเฮาเด็ดยอดบัดนี้ เด็ดยอดให้มันจะแตกออกเป็นสองแงมสองสองสองแหนงบัดนี้ พี่น้องสองแหนงงามบ่ งามดีเนาะ แต่ว่า จ้ะ มันก็สิเป็นสองแหนงเฮาก็สิ อวยขามันนั่นละมันแตกมันหยังคือแบบ ผู้ใดเคยปลูกบักโม่ก็คล้ายๆกันนะพี่น้องมันเฮาก็สิไปแต่ง แต่งเอาใบมันออกในเฮาอีก ให้มันประมาณจักหกเจ็ดใบออก ประมาณนี้ล่ะจ้ะ เฮาก็สิเอาออก จากเฮา มันก็สิงามไว้เบิดพี่น้องข้าวเดียวเต็มๆข้าวเดียว จ้านี่เบิ่งนำกันพี่น้องจ้า ถอดกิ๊บแล้วก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เมนูถอดกิ๊บแล้วยอดมัน สิตั้งง่ายก็ดีกว่าเก่านะสิแข็งแรงบัดนี้ นี่บักอือพี่น้อง นี่ถ้าแม่ เฮาก็สิมาเอาใบนี้ออกใบนี้ออกใบนี้ออกเด็ดยอดบัดนี้ แต่งในถาด เดี๋ยวหนูก็สิถ่ายเบิ่งอยู่ดอกจ้า เดี๋ยวหนูสิลงให้เบิ่งอีกอยู่ตอนเฮาแต่งสิถ่ายเบิ่ง จ้าพี่น้องนี่ล่ะ คนงานเนาะ ต่างแดนจ้ายายนุชมาเฮ็ดบักซะแม่อยู่นี่นำเลานี่สิสามปีแล้ว สามปี สามปีวันที่ เดือนกุมภาพันธ์แล้วว่าก็จะครบสามปีเต็มจ้างามนะพี่น้องเนาะ หกร้อยถาด ถาดละสามสิบสองต้น มันบักแตงมันอยากบักอือมันอยากยาวจักหน่อยมันอยากเป็นเฟียเป็นลม แต่ว่าให้รวมก็งามอยู่บักบักซะแม่งามดีอยู่ ก็ติดของเราอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แต่ว่า ยามปลูกเราก็สิระวังคักอยู่มันมันยาวแหมพี่น้องมันยาวมันเฟื่อยแห้งๆนะบักอือเด้นี่แต่มันก็บ่ยาวไปอีกดอกมันก็นี่ดอกอือแต่ว่าเราหมายถึงว่ามัน มันนั่นแรง เอ้ยบัดนี้เฮาเอากิ๊บออกต้นเปียกับเปียไหมเฮ้ยต้นเปียกับเปียหลายว่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยล็อกนี่เลยนี่เป็นหยังเป็นจังซั่นบ่ฮะ
โอ้ใหญ่เร็วเว้ย
เนาะสัตว์กินข้าวเดียวเด็ดยอดจังสิคักเด้นี่พี่น้องคันเด็ดยอดจังสิทางขึ้นข้าวเดียวจะงามไว้อีหลีเด้มันร้อนในอากาศมันได้ละเบิ่งดูละงามให้ยอดขาวจันพานเนาะแต่ว่าส่วนนี้ตายหลายออกสี่ห้าต้นแล้วพุ่นน่ะเป็นเปียว่ะ
ห้อยกองลูกว่ะ
เออเป็นเปียเป็นนั่นเนาะเป็นยอดเหี่ยวดิเหี่ยวจังได๋บ่แล้วก็เปียลงเลยสามสี่ต้นสามสี่ถาด
โอ้ยมันคนนี้
บ่เสียเอาเราดอกได้อยู่ดอกแต่ว่า
ข้าวเปียงบ่หมดลงแล้ว
อืมคือน่ะงามๆพี่น้องบักอือบักอือเป็นแม่มันบ้านเฮาเฮ็ดได้เด้อบักแตงกวายายนุชว่ามันจะได้ตลอดปีนี้ได้หมดปีเด้พี่น้องจนขาทิ่มขาจนบ่อยากตายเด้ยามเฮาขาเพิ่นน่ะอีหลีพอไอ้ทิ่มนี่บ่อยากตายจ้านี่พี่น้องมันซุมบ่ติดก็สิลักษณะนี้จ้ะนี่บักบักอันที่เพิ่นหนีบกิ๊บบ่ติดก็สิตายบักอือบักออกจากกันนี่เราบ่ได้ตัดแบบนี้ล่ะจ้ะนี่เบิ่งนำกันพี่น้องงามงามเนาะจั่งใดตั้งก็คักอยู่ดอกแต่ว่าส่วนมากมันบ่ตั้งมันบักอือมันยาวอะบักอือมันยาวมันก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้ะหือ
มันนี่ตามเรื่อง
อืม
โตแล้ว
เด็ดยอดก็สิแตกงามคราวเดียว